โอ๊ตพูดแล้วหลังโดนถล่มพี่ขอจับไข่หน่อยครับ จากกรณีดราม่าโอ๊ตปราโมทย์ปาทาน แซวเกมเมอร์คนหนึ่ง ด้วยคำพูดว่าข้างบนมีไข่ด้วยขอจับไข่ได้ไหมครับ ชาวเน็ตกลับไม่ขำด้วยจนกลายเป็นดราม่า มองว่าเป็นการพูดไม่เหมาะสมและดูเหมือนจะเป็นคำพูดที่คุกคามทางเพศ จนเกิดแฮชแท็กโอ๊ตปราโมทย์ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ล่าสุดโอ๊ตได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้ว เผยว่าจริงๆเป็นเรื่องเข้าใจผิดมากกว่า ตอนกลางวันผมกับน้องเอก พี่เผือกและน้องปอเต้ เป็นตัวแทนคนไทยไปแข่งกอล์ฟ ขอแข่งเสร็จ แล้วตอนเย็นน้องก็เลยชวนมาเล่นเกมกัน ผมก็ไม่เคยเล่น พอเข้าไปเล่นก็เป็นซีนแนะนำตัวทีละคน แล้วคาแรคเตอร์ในเกมจะมีไข่ดาวแปะหัวแต่ละคน ผมเห็นแบบนั้นก็พูดว่ามีไข่ดาวอยู่บนหัว พี่ขอจับไข่หน่อยครับ แค่นี้เลย แต่ว่าคนเอาไปตีความว่าเป็นการคุกคามทางเพศ แต่ผมรู้สึกเฉยๆ เพราะเราไม่ได้มีเจตนาไม่ดีอยู่แล้ว เรารู้ว่าขอบเขตของการเล่นได้แค่ไหนอีกอย่าง คนที่อยู่ในสถานการณ์เดียวกัน ก็ไม่ได้มีใครเดือดร้อนนอกจากบุคคลที่ 3 ที่ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ด้วย สำหรับแอคเคาท์ทวิตเตอร์ของตนตอนนี้ไม่มีการเคลื่อนไหวไป 30 วัน การเล่นทวิตการเคลื่อนไหวไปอีก 1 ปี เหตุผลที่ไม่เล่นเพราะรู้สึกว่าเราโตขึ้น ในวัยที่เราอายุขนาดนี้แล้วเรามีจุดมุ่งหมายในชีวิตชัดเจน มีเจตนาในการทำงานชัดเจน ไม่ว่าจะทุกๆอย่างอะไรที่เกิดขึ้นรอบตัวเรา เป็นสิ่งที่เราคัดกรองแล้วว่าโอเค คือผมเป็นคนมีเส้นของตัวเอง ตอนนี้กลายเป็นว่าทุกเรื่องใช้เรื่องของความรุนแรงทางเพศ ใช้การบูลลี่เป็นอาวุธในการโจมตีคนอื่น ชอบไม่ชอบไม่รู้ขอด่าไว้ก่อน และพยายามประดิษฐ์คำพูดต่างๆ เพื่อจะว่าคนนั้นคนนี้ ฉะนั้นเราเองรู้สึกว่าเหตุการณ์ตอนนั้นเราไม่ได้มีเจตนาไม่ดี แล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากให้คนมานั่งด่าเลิกเล่นดีกว่า